สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องSAKCHai SC นะครับ วันนี้เรามากับน้องปอสองคนนะทุกคนนะ วันนี้เราก็จะไปย้ายแมคโครไปกู้รถสิบล้อที่น้องปอขับตกตกน้ำไว้นะทุกคนนะ ไม่รู้ใครขับเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ย
ไม่รู้เลยครับผม ผมไม่ได้ขับเลยวันนั้น
วันนี้เราจะเอาซูมิโตโมไปไปลากนะ เอาเป็นว่าไปเลยดีกว่าครับผมนะครับ ไปเปาขับวัวลากมาตรงนี้เลย
ใช่ครับผม ก็ไม่รู้ครับ ใครขับรถตก
เออไม่รู้ใครนะ คนแถวๆนี้แหละ
<chuckles>
ผมเลี้ยวมาเมื่อวานอ่ะ เห็นอยู่ในน้ำแล้ว
รู้เลยครับ ตามแต่บีบแตรอะครับ
<laughs>
ลมมันหมดไงครับ มันเบรกไม่อยู่ เล่นแต่ลมหมดแล้วครับ
อ๋อ ต้องต่อถังลมแยกแล้วมั้ง
ก็คงจะเป็นเช่นนั้นนั่นแหละครับ
บ้านก็รกเหลือเกินนะต้นไม้โคตรเยอะ เฮ้ย เปา
แล้วมาตัดทิ้งอะ
ทำไมหางมันขยับได้วะ
หางมันไหลเหรอพี่ มัน มัน มันมีดินข้างล่าง รัดเชือกไหมพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเอาเลย เดี๋ยวพี่เอาเปาขับรถไถขึ้นเทเลอร์ได้มา
ได้ครับ
นี่คันนี้ก็ขายนะครับผม ขายทุกคันครับ เล่นกันไหนขายคันนั้นครับ
แถมรถไถครับ
งูสงวนสัตว์ งูสงวนสัตว์นะคันเนี้ย พูดผิดนิดหน่อยเมื่อกี้
เอาหน้าหรือเอาหลังขึ้นครับผม
หน้าขึ้นก็ได้ มาเลย อ่าชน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 ถอยหลังมาหน่อย ได้แล้วครับผม ดับเครื่องเลย ไป พอนำเลย
ผม
ก็เตรียมโซ่ไปเรียบร้อยนะ ไปลากสิบล้อกัน
โอ้ ตกหลุมครับ ตกหลุม
<laughs> อย่า อย่าต้องกู้แมคโครอีกนะ
<chuckles> กู้เทรลเลอร์กับแมคโครขึ้นต่อครับ
<laughs> นี่ก็ยืมรถไถพี่ไม้ไปก่อนนะ ก่อนเราเอาไปเสริมความแรงอยู่ ดันไม่ไป อะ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 อุ้ย <laughs> ไปเลย มีปีนนิดหน่อยครับ
บริษัท บริษัททำถนนไม่ได้มาตรฐานครับ มันแคบเกิน
ใช่ไหม เป็นความผิดเขาอีกนะ
ใช่ครับ
อ่ะตีวงเล่นขวาเลย เดี๋ยวไปขึ้นด้านหน้าอีกนะ <laughs> ไป โอ้ยังขึ้นเลย
โอ้ ปาโลเบตเข้าแคบๆครับผม
<laughs> ได้ไหมได้ไหม
นี่ไม่ปีนแล้วครับ
เลี้ยวซ้ายไม่ทันแล้วตรงไปเลย จอดแอบด้านข้างตรงนั้นก็ได้
ได้ครับ ลืมหรือเปล่าคันนี้มีระบบไฟหลังคา
ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้อัดคลิปตรงนั้นครับ
<laughs>
เอาเปามาเลยครับผมรถไถขึ้นรถไถเลย
ครับผม ฝาหน้าติดบันไดครับผมเมื่อกี้ นะครับผม ซุปเปอร์เกตก็มิดหัวครับผม
โอ้ดำน้ำแล้วเป็นรถดำน้ำซะแล้ว
เห็นแต่มิชลินครับโผล่หัวอยู่ตัวหนึ่ง
<laughs> แมคโครเราไปครับผม
รอดตายครับรอดตาย นี่ครับเราอัดคลิปแล้วครับผมราคา
เป่าปิดไฟ ปิดไฟเลี้ยวกันก็ได้นะหัวละ อายคนเขาไม่เป็นไร
<laughs>
อายคน
ไม่เป็นไรครับ ขายให้ลูกค้าก็เหมือนเดิมครับผม
คันละร้อยครับผม
แถมไฟหลังคา <chuckles>
<laughs> เอาไงดีนี่ เกี่ยวกับบาขึ้นใช่ไหมนี่
อันแล้วแต่พี่เลยครับ
ต้องยกยกดัมได้ไหมนี่ <laughs> ไม่น่ายกได้เลย
มันยกได้แต่ว่าดินนะดิพี่มันจะไปอยู่ไหน
ถ้าพี่ตักออกได้ไหม
จะไม่โครตัก มันน่าจะตักเดี๋ยวลองดัมทีละนิดไหมล่ะพี่
โอเค โอ้ ระบบไฮดรอลิกยังใช้ได้นะ มายกเลย
ครับครับ
พอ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  พอก่อนก็ได้นะพอแล้วพอแล้ว
เราเป็นเด็กไปเรื่อยดีกว่า
เอาเลยนะ <laughs> เออระวังตกรถนะ
ไหวไหมครับผมไหวไหม มันจะมีดินติดอยู่ตรงล้อเลยพี่
รถไล่รถไล่
รถรถดำเขารถดำ
รถดำมั้ย <laughs>
<laughs>
เออไหวไหมนี่แมคโครตัวสองร้อยนี่ เออ
จะคว่ำแล้วเขาจะคว่ำมา
ต้องยกดัมเอาดินออก อ่า
ต้องเอาออกจนหมดเลยเหรอพี่
หมดแล้วเหรอ
ให้มันเหลืออีก เยอะเลยอะ เอาอัดเต็มกล่องเลยนะเดียวนี้
<laughs> มายังอีก มาลองดูอีก พอก่อนก็ก่อนก็ได้นะ เออ โอ้โหแมคโคร <laughs> ได้ไหมนี่
โอ้แมคโครไหลครับแมคโครไหล น่าจะไหวนะ
ไหวไหมนี่ดูดูแมคโครซะก่อนนี่
แมคโครมันเกาะสู้ได้พี่เอาสู้ไปเกาะแมคโคร
เฮ้ย
เออ
เอาแบบนี้ดีกว่าเปา
กระดกครับกระดก
เปารถไถลากด้วยก็ได้เดี๋ยวพี่ช่วยดึง
ครับผม
กด X ก่อน
ได้ครับ
นะ เอียงไปด้านซ้ายนะ ขึ้นรถได้เลยเปล่าพี่ลากมาแล้ว
มันเกาะแล้วเหรอพี่
ต่อแล้วต่อแล้ว เลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวซ้าย
ยังไม่เกาะเลยพี่
ใช่เหรอ ได้เปาไปปลดหรือเปล่าเมื่อกี้ ลงลงลงกด X เนี่ยลากแล้วนี่ แป๊บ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 
บีบแต่ครับผม
เอาเลยครับผม
มาแล้ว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 
ไหวไหมไหวไหม
แมคโครไหวไหมครับรถไถไม่ไหวครับ
<laughs> อ่าโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายแล้ว แล้วโรเบโรเบอยู่ฝั่งนู้นอะ เดี๋ยวพี่ดันดันกลับนะ
ได้ครับ
แล้วก็เปาลากไปด้านขวา ไม่ไม่เปา
มันต้องมีคนไปอยู่บนเอ้ยรถดำเหรอพี่
ไม่ไม่เดี๋ยวพี่จะเอาหน้าสิบล้อขึ้นอะโรเบตอะ
อ๋อ
ปลดเชือกปลดโซ่รถไถก่อนก็ได้กด X ขึ้นขึ้นรถไถกด X อ่ะอ่ะโอเคได้ไหม อ่ะมาฝั่งนี้เลยเปา ขับรถไถมาฝั่งนี้
ฝั่งไหนอะพี่
แล้วก็ลากลูกเหมือนเดิมเฮ้ยลากลากเหมือนเดิม ลากมาฝั่งนี้ฝั่งไมโครพี่อะ เลย X มาเดี๋ยวพี่กดให้ก็ได้มา ลากมาข้างไมโครนะ นี่ไปไหนเดี๋ยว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 
รถมันไม่เลี้ยวอ่ะดิพี่
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปสิบล้อก็ได้ มา ลากไปเฮ้ยนั่นแหละไปแล้วไปแล้ว โอเคได้แล้วแหละ ปลดโซ่เลย เอามาขยับไอ้เทเลอร์สิบล้อออกหน่อย เดี๋ยวเราย้ายไปอู่นะทุกคนนะ ชิบหายแล้วพับ <laughs>
<laughs>
เออได้ไหมนี่
ไอพี่ยกยกนิดหน่อยยกนิดหน่อย โอ้ บ่าข้าวเลยก็ได้มั้งพี่ข้าวเน่าพี่ เออ ครับ
อืมชน เดี๋ยวเปาบังคับสิบล้อนะ แต่พี่ดันแมคโครให้
ได้ครับ พี่เอาให้หมดก่อนนะพี่
ไม่ต้อง มา พี่ดันให้ เอารถไถออกก่อนก็ดัน ต่อ
ครับ
ไป <laughs> เลิกกว่า <laughs> ไปไหมเนี่ย
ไม่ไปเลย เออไปแล้วไปแล้วพี่ไป
เลี้ย เลี้ยวนะ
ครับผม โอ้เอียงเอียงเอียง
เออ
โอ้ยกล้อครับยกล้อ
<laughs>
วุ่นวายเนอะ
ใช่ครับ
สตาร์ทเครื่องได้ไหมเนี่ยพี่
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเครื่องพัง
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวเครื่องพังนะครับผม
อ๋อใช่ใช่ ไปลงนะ
แล้วจะเอาลงจะเอาลงไงอะพี่
เดี๋ยวค่อยเอา วินลากที่อู่ดึงลง
<chuckles> พอแล้วครับผม
นะครับ
ขึ้นเอียงเลยนะ
ไม่เป็นไร เอาแล้วแหละเอาให้ถึงอู่ก็พอ
เดี๋ยวผมนั่งสิบล้อไปก็ได้ครับผมให้พี่ขับ
โอเคครับ
ไป
นะครับทุกคนไปอู่กันต่อ
ยังไม่ได้ดับเครื่องเทรลเลอร์เลยพี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันดับเองน้ำมันหมด
<laughs> น้ำมันมันเหลือครับผม อืมสุดยอดสุดยอด นี่ professional
มันเดินหน้ามาเกินหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับเอาอย่างนี้แหละ ที่แรกมันไม่มาหน้าขนาดนี้มันไหลอะเนี่ย
ไหลตอนพี่เลี้ยวเมื่อกี้ ใครสนใจก็ขายนะครับผมสองคันนี้
ภายในรถก็สวยเหมือนเดิมครับหลังจมน้ำ
ใช่ครับ
แต่ใครอยากเล่นตามก็ลงขับลงน้ำดูก็ได้นะครับ
<laughs> แต่มันมีบางแบบนะที่ว่าขับลงน้ำมันเสียจริงๆเลย
เครื่องพังอ่ะ
ใช่ขึ้นรถก็ไม่ได้
เอาลงไปแบบเรือรถพังเลยก็ได้ครับ
<laughs> มันลากไม่ได้นั่นแหละปัญหา
แล้วคน เอาลงไปสักกลางบ่อเลยอย่างเงี้ย
<laughs> แต่คลิปนี้ไม่ได้ใช้มือเลยนะ
อือฮึ แมคโครล้วนๆครับผม
ใช่
ไม่ได้ใช้เฮดวายเลย
แต่น่าจะใช้ตอนเลี้ยวตอนนี้แหละเดี๋ยวความมั้ง
ถึงแล้วครับผมใกล้ถึงแล้ว
อ่ะถึงอู่แล้ว
อันนี้เอารถลงโชว์ไหมนะครับ
ไม่ครับไอเวลามันเลยแล้ว
<laughs>
เฮ้ยไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว
อืม
ลืมลืมลืม
โอ้ไฟหลังคาปัตตานีอย่างดีครับ
<laughs>
ม้วนไปเลยครับผม เสาไฟครับผม เสาไฟ
เดี๋ยวช่างดูอาการก่อนนะแป๊บนึง ขอให้ช่าง
อาการคนขับก่อนเลยครับตอนนี้
เออ เฮ้ยเข้าไม่ได้เหรอ
ไม่รู้ไปเดินตัวไหนครับ ขับรถลงบ่อ
เนี่ยคนคนขับก็อยู่บนรถนั่นแหละ
<laughs> อยู่ดีก็อยากเลี้ยวลงบ่อครับ แล้วไม่ได้ตั้งใจนะครับ ได้คอนเทนต์เลย
<laughs> โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราวันนี้ก็เอารถมาซ่อมนะ น่าจะอีกหลาย อี พี แหละกว่าจะได้เล่นกันเนี่ย
อือฮึ
สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ